สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ mdgk นะครับก็วันนี้จะมาสอนการทำบัตรอันชุดบัตร UndeadSlayer กับ Gold UndeadSlayer เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าไป drop ที่เดียวกันนะครับก็ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วถ้า ใครโดนฝนหรือว่าตากฝนก็ขอให้กลับบ้านไปอาบน้ำสระผมแล้วก็กินยานะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะเป็นไข้ได้ ก็เราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ขั้นแรกที่เราจะไปเก็บถุงกันแล้วก็ต้องจอยหอดไปนะครับ ก็ไปเก็บถุง ก็ถุงที่น่าจะจำเป็นต้องใช้ก็ประมาณนะก็ตีมันพวกนี้ถุงที่ต้องใช้ก็ประมาณ200กว่าถุงครับ ตกละหนึ่งถุง คืออยู่ที่ชุดที่ทำด้วยถ้าทำบัตร UndeadSlayer จะประมาณ150ถุงแต่ถ้าทำ Gold UndeadSlayer จะเป็น200ถุง จะราคาแพงขึ้น แล้วก็ฟาร์มมันเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่เรานะ ไม่ยากเกินความพยายามนะ ผมว่าถุงน่าจะครบแล้วล่ะ เช็คแป๊บนะ ครบละ เกิดเลยด้วยซ้ำสงสัยคงได้ซื้อหมวกได้ด้วยมั้ง ผิดอัน ซื้อหมวกก่อน โอเค แล้วนั่นครับคือวิธีการทำชุด Blood UndeadSlayer นะครับ ก็ถ้า ชอบก็กดไลค์ครับ แต่ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็กด dislike แต่ถ้าต้องการจะ ดูคลิปต่อไปก็กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามผลงานของผมก็ ขอบคุณมากครับในการรับชมในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับในช่วงหน้าฝน ขับรถกันดีๆนะครับ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ see you again ครับ bye.